เปิดภาพตัวจริงใบเฟิร์นอัญชสาแฟนคลับจำไม่ได้แนะแต่งหน้า โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับใบเฟิร์นอัญชสาเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านล่าสุดเพจใบวอยช์ใบบันทึกเดินทาง เผยคลิปน่าเอ็นดูที่มีแฟนคลับรุ่นใหญ่ทักสาวใบเฟิร์นว่าเหมือนดาราขณะไปตีแบดที่สนามแห่งหนึ่งที่ทักว่าเหมือนดาราที่เล่นละครเรื่องรักแรกพบ เมื่อเปิดภาพให้ดูก็บอกใช่เหมือนมากทำเอาสาวใบเฟิร์นบอกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคราวหลังต้องแต่งหน้าตลอดเพื่อให้แฟนคลับจำได้ ในขณะที่ชาวเน็ตต่างเอ็นดูหนักมาก หาถามป่านนี้คุณป้าแฟนคลับคนนั้นจะรู้หรือยังเนาะว่าที่ทักนั่นคือดาราตัวจริง